الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجه الكريم وعظيم سلطانك سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله أرسله الله تعالى إلى العالم كله بشيرا ونذيرا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين وأوصيكم أيها المسلمون ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى أما بعد فيا عباد الله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัส ความว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย สู่เจ้าจงทำการตักวา ต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงเถิด วะลาตะมูตุนนะและพวกเจ้าอย่าเพิ่งตาย อิลลาวะอันตุมมุสลิมูน นอกจากเสียว่าพวกเจ้านั้นจะต้องเป็นผู้ที่ยอมจำนนยอมเสียราบต่ออัลลอฮฺตะอาลาเสียก่อน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย รอมฎอนใกล้ที่จะมาถึงแล้ว ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอะลิฮิวะซัลลัมได้ทำการเคยขอดุอา ซึ่งมีหะดีษที่ถูกรายงาน ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น ได้ทำการขอว่าอัลลอฮุมะบัลลิกนารอมฎอน โอ้อัลลอฮ์ พระองค์โปรดทรงทำให้เราถึงรอมฎอนด้วยเถิด ซึ่งหะดีษบทนี้ยืนยันว่า ให้เรานั้นทำการขอดุอาเพื่อยืดอายุต่ออายุ ให้จนถึงรอมฎอนที่จะมาถึง เพื่อให้เรานั้นไปอยู่ในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐ ของเดือนรอมฎอน มีพี่น้องมุสลิมมากมาย ที่ไม่ถึงเดือนรอมฎอน เดือนรอญับมีมุสลิมไม่น้อยที่เสียชีวิต เดือนชะบาน ก็มีมุสลิมที่ไม่น้อยเหมือนกันที่ไม่ถึงรอมฎอน โดยที่เขานั้นเสียชีวิตในเดือนชะบาน อีกสิบวันข้างหน้า เราไม่รู้ว่าเรานั้นเนี่ยได้อยู่แถวไหน ที่จะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางท่านอัลลอฮฺตะอาลาอาจจะอยู่แถวหน้าแล้วก็ได้ที่จะต้องตายไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางท่านอาจอยู่แถวกลางบางท่านอาจอยู่แถวหลัง อันนี้เราไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้นั้นเราก็ต้องทำการขอดุอา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นไปถึงสู่เดือนรอมฎอน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การที่จะถึงเดือนรอมฎอนนั้น มีมากมายหลายประการด้วยกันที่เราจะต้องทำการตระเตรียม เตรียมกายเตรียมใจ เพื่อต้อนรับสู่เดือนรอมฎอน ส่วนหนึ่งคือการขอดุอา แต่การเตรียมตัวที่มีความสำคัญมากที่สุด ก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนนั่นก็คือ การเตาบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้เรานั้นมีจิตใจที่มีความสะอาดโดยที่เข้าไปสู่เดือนรอมฎอนที่จิตใจมีความสะอาดแล้วพร้อมที่จะทำการอามัลอิบาดะห์สร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในอัลกุรอาน ตูบูอิลัลลอฮิญะมีอันอัยยูฮัลมุมินูนละอัลละกุมตุฟลิฮูน อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเรียก บรรดามุสลิมุนทั้งหลาย อยู่ตลอดเวลาว่า พวกเจ้าจงเตาบะห์ ต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหมดเถิดโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ละอัลละกุมตุฟลิฮูนเพื่อพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่สำเร็จสมหวัง ในทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอน เราจะต้องทำการเตาบะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลา เพื่อเราจะมีการตุฟลิฮูน เป็นผู้ที่มีความสมหวังสำเร็จ ในทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ความโปรดปรานความเมตตา แก่บรรดาผู้ที่มีความศรัทธามากที่สุด การเตาบะห์นั้นมีสองประเภท หนึ่งฮักกุลลอฮ์สองฮักกุลอาดามี คือเตาบะห์ที่เป็นสิทธิของอัลลอฮ์ และเตาบะห์ที่เป็นสิทธิของมนุษย์ เงื่อนไขการเตาบะห์จากบาปที่เป็นสิทธิของอัลลอฮ์นั้นมีอยู่สามประการด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่งต้องละเลิกจากบาปที่เขาได้กระทำ สอง เขาต้องตั้งใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่กลับไปกระทำบาปนั้นอีก สาม เขาต้องโศกเศร้าเสียใจต่อการกระทำบาปนั้น ดังนั้นจะหากว่าผู้ใดก็ตามที่ทำการเตาบะห์ โดยขาดเงื่อนไขจากสามประการนี้ หรือขาดเงื่อนไขจากอันหนึ่งอันใดจากสามประการนี้ การเตาบะห์ของเขาก็จะไม่ซ้อใช้ไม่ได้ และไม่มีความสมบูรณ์ อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ทรงตอบรับการเตาบะห์ของเขา นั่นคือ เงื่อนไขการเตาบะห์ เกี่ยวกับเรื่องฮักกุลลอฮ์ สิทธิที่มีต่ออัลลอฮ์เช่นทำการขาดละหมาด ขาดศีลอด กระทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลา ทรงห้าม ต่อไปเงื่อนไข การเตาบะห์จากฮักกุลอาดัม จากบาปที่เป็นสิทธิของมนุษย์ ซึ่ง มีเงื่อนไขอยู่สี่ประการด้วยกัน ซึ่งหนึ่งจากข้อสามนั้น เป็นเงื่อนไขเดียวกับการเตาบะห์ จากบาปที่เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น ส่วนเงื่อนไขการเตาบะห์ข้อที่สี่ ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับผู้ที่ทำบาปอันเป็นสิทธิของมนุษย์ด้วยกันเอง คือผู้เตาบะห์นั้นจะต้องทำการคืนสิทธิ์ของผู้อื่น ที่เขาได้ละเมิดมา หรือต้องขอมาอัฟแก่เขา ดังนั้นถ้าหากว่าผู้เตาบะห์นั้น ไม่ยอมทำ ไม่ทำให้ตนเองพ้นมลทินจากการละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือไม่ขอมาอัฟ แน่นอนเหลือเกินว่าเขาก็อาจจะกลายเป็นผู้ที่ล้มละลาย ในวันกิยามะห์ วะลอยาดุบิลลาห์ ซึ่งท่านอิหม่ามมุสลิมเราะฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลาได้ทำการรายงานหะดีษ จากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่า แท้จริง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านรู้หรือไม่ว่า ใครคือคนล้มละลาย อะตัดรูนะมัลมุฟลิส พวกท่านรู้หรือไม่ว่าใครคือผู้ที่ล้มละลาย ตามทัศนะของอิสลาม บรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวตอบว่า ผู้ที่ล้มละลายในหมู่ของพวกเรานั้น ก็คือผู้ที่ไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สิน ดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะซัลลัม ก็ได้กล่าวว่า ผู้ที่ล้มละลายจากประชาชาติของฉันก็คือ ในวันกิยามะห์นั้น เขาจะมีมา ในวันกิยามะห์นั้นเขาจะมา ด้วยการมีผลงานของการละหมาด ทำการถือศีลอด มีผลงานของการออกซะกาต หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับ การละหมาดการถือศีลอดและการออกซะกาตของเขาเป็นต้น แต่เขาเคยด่าทอคนนั้น เขาเคยกล่าวหาคนนี้ เคยบริโภคทรัพย์สินของคนนั้นโดยไม่ชอบ เคยนองเลือดทะเลาะกับคนนี้ เคยทุบตีคนนั้น ดังนั้นผู้ที่ล้มละลายก็นั่งลง แล้วบรรดาความดีงามของเขาก็ถูกนำไปให้กับคนนั้น และบรรดาความดีงามทั้งหลายของเขาก็จะถูกนำไปให้กับคนนี้ แล้วถ้าหากว่าบรรดาความดีงามของเขา หมดไป ก่อนบรรดาความผิดต่างๆจะถูกชดใช้ แน่นอนเหลือเกินว่าบรรดาความผิดต่างๆของพวกเขาที่เราไปละเมิดเนี่ย ก็จะถูกโยนลงมาบนเขา ให้แบกภาระนั้นไว้แทน หลังจากนั้น เขาก็จะถูกโยนลงไปในไฟนรกนั่นคือผู้ที่ ล้มละลาย ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ เนื่องจากว่าไปละเมิดผู้อื่นไปมีฮักกุลอาดัม ไปกระทำบาปที่เป็นสิทธิของผู้อื่น ดังนั้นในเรื่องสิทธิของมนุษย์นั้นนะครับผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านอิหม่ามกอซาลี เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้ทำการแบ่งสิทธิดังกล่าวไว้เป็นสี่ประเภทด้วยกันมีดังนี้ หนึ่ง สิทธิเกี่ยวกับทรัพย์สิน เช่นการยักยอกการขโมยทรัพย์สินผู้อื่น ผู้ละเมิดจำเป็นที่จะต้องคืนทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้เป็นเจ้าของอย่างสุดความสามารถ หากเขาไม่มีความสามารถที่จะชดใช้คืนได้ เพราะมีความขัดสนหรือยากจน ก็ให้เขาขอฮาลาลกับผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้น แต่ถ้าหากว่าไม่มีความสามารถที่จะขอฮาลาลได้ เพราะผู้เป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นไม่อยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว หากเขาผู้ละเมิดนั้นสามารถที่จะบริจาคทรัพย์สินแทนเจ้าของทรัพย์สินนั้นก็จงทำ เราละเมิดทรัพย์สินเขามา หนึ่งพัน บาท แล้วผู้เป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นก็ไม่อยู่แล้วหรือเสียชีวิตไปแล้ว ก็ให้เราเอาเงินทรัพย์สิน เงิน หนึ่งพัน บาทนั้นไปซอดาเกาะห์ แล้วก็ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้ความดีงามนั้น ของการซอดาเกาะห์นี่ไปถึงผู้ตายก็จงทำและถ้าหากว่ามีความสามารถ ที่จะกระทำได้ ก็ให้เขาทำความดีให้มากๆเพื่อความดีนั้นน่ะ จะไปยกให้แก่ผู้ที่ติดค้างกับเรา ทำความดีให้เยอะๆเพราะเราไม่สามารถที่จะไปขอมาอัพได้อีกแล้ว ทำความดีเผื่อคนอื่น และหวนกลับไปยังอัลลอฮฺตะอาลาด้วยความสำนึกว่าตนเองนั้นเป็นบ่าวที่มีความต่ำต้อย และทำการวิงวอนให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงทำให้คู่กรณีนั้น มีความยินยอมและอภัยให้เขาในวันกิยามะห์ นี่คือสิทธิข้อที่หนึ่ง ที่เราต้องทำการเตาบะห์ถ้าหากว่าผู้ใดที่มีสิทธินี้ โดยเฉพาะยิ่งก่อนเดือนรอมฎอนสิทธิที่สองสิทธิเกี่ยวกับชีวิต เช่นการไปฆ่าหรือทำร้ายคนอื่น ซึ่งผู้เป็นทายาทผู้ตายหรือผู้ถูกทำร้ายสามารถกิซอสกลับได้ หมายความว่าฆ่าให้ตายตกตามกันไปได้หรือทำกลับเหมือนกับที่เขาได้ถูกกระทำหรือทำการประนีประนอมและอภัย ให้แก่ผู้ละเมิด นะทำการขออภัยดังนั้นหากผู้ละเมิดสามารถดำเนินการกิซอสได้ก็จงยินยอมให้ถูกกิซอส หรือขอประนีประนอมและขออภัยจากคู่กรณีให้ได้ แต่ถ้าหากไม่สามารถกระทำสิ่งดังกล่าวได้ เนื่องจากทายาทผู้ตายเสียชีวิตไปแล้วหรือผู้ที่ถูกทำร้ายไม่อยู่ ก็ให้เขา ทำความดีให้เยอะๆ เพื่อความดีนั้นเนี่ยจะได้ไปแบ่งกับบรรดา มุสลิมที่เราได้ไปล่วงละเมิดแก่เขา ทำความดีให้เขา ความดีที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้ แล้วก็หวนกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยมีความสำนึก ว่าตนเองนั้นเป็นบ่าวที่มีความต่ำต้อย และวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ ว่าให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงให้คู่กรณียินยอม ที่จะอภัยให้เขาในวันกิยามะห์ ประการที่สามสิทธิที่เกี่ยวกับเกียรติยศ เช่นการนินทาว่าร้าย การโกหกต่อผู้อื่น การด่าทอผู้อื่นเป็นต้น หากท่านโกหกต่อพี่น้องมุสลิม ก็จำเป็นที่ท่านจะต้องทำการพูดต่อหน้าคู่กรณีว่าสิ่งที่ฉันได้พูดไปนั้นเป็นสิ่งที่โกหก หรือขอมาอัฟต่อคู่กรณีหากเกรงว่า ไม่เพิ่มความโกรธหรือก่อให้เกิดฟิตนะห์ขึ้นมาอีก ดังนั้นถ้าหากว่าท่าน เกรงว่าจะเกิดฟิตนะห์ ก็ให้ท่านทำความดีให้มากๆ เพื่อความดีที่เราทำนั้นจะถูกแบ่ง ให้กับคู่กรณีของเราในวันกิยามะห์ ทำความดีให้เขา และหวนกลับไปยังอัลลอฮฺตะอาลา เพื่อทำการขอดุอาต่อพระองค์แสดงถึงความเป็นบ่าวที่มีความต่ำต้อยว่าฉันเป็นบ่าวที่มีความต่ำต้อยเหลือเกินฉันได้ทำความผิดไปแล้วและฉันไม่สามารถที่จะทำการมาอัฟต่อพี่น้องมุสลิมได้ พระองค์โปรดทรงทำให้คู่กรณีของฉันนั้นยินยอมแก่ฉันในวันกิยามะห์ด้วยเถิด และให้เราทำการอิสติฆฟาร ขออภัยโทษแก่บรรดาพี่น้องมุสลิมที่เราได้ละเมิดแก่เขา ขออภัยให้แก่เขามากๆเพื่อมาลาอิกะฮ์จะอภัยให้แก่เรา เนื่องจากว่าเราได้ขอดุอาลับหลังให้แก่พี่น้องมุสลิม ในประการที่สี่ประการสุดท้าย สิทธิในเรื่องของศาสนา ซึ่งเป็นสิทธิที่ยิ่งใหญ่มากที่มีต่อพี่น้องมุสลิม เช่นการกล่าวตัดสินมุสลิมคนหนึ่งว่าเป็นกาเฟร ท่านอิหม่ามกอซีกล่าวไว้อย่างนี้ การไปตัดสินมุสลิมคนหนึ่งว่าเป็นกาเฟร การไปตัดสินมุสลิมคนหนึ่งว่าเป็นพวกบิดอะห์ การตัดสินมุสลิมคนหนึ่งว่าทำชิริก การตัดสินมุสลิมคนหนึ่งว่าลุ่มหลง การตัดสินดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เราจะต้องทำการวิเคราะห์ใคร่ครวญมีหลักฐานที่มีความชัดเจนเด็ดขาดมั่นใจ ไม่ใช่ไปฟังคนอื่นมา เพราะนั่นเป็นฮักกุลอาดัม ที่จะติดตัวเราไปในวันกิยามะห์ ที่เราจะต้องไปเผชิญ กับพี่น้องมุสลิมที่เราได้ไปพูดไปฮุกกลมไปตัดสินนั้น หากท่านเคยทำเช่นนี้แล้วท่านก็ต้องไปกล่าวต่อหน้าคู่กรณี ที่ท่านเคยกล่าวหาว่าสิ่งที่ฉันได้พูดตัดสินไปนั้นไม่ถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่ไม่จริง และไปขอฮาลาลแก่เจ้าตัวในกรณีที่สามารถกระทำได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถกระทำได้ เพราะเราไปฮุกกลมเขาไว้เยอะ ขอให้ท่านหวนกลับไปหาอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความรู้สึกสำนึกตนว่า ตนนั้นเป็นบ่าวที่มีความต่ำต้อยตนอ่อนแอเหลือเกินตนนั้นไปทำบาปละเมิดผู้อื่นไม่มีความสามารถที่จะไปขอมาอัฟเขาได้ เพราะฉันอ่อนแอเหลือเกิน และให้เรานั้นทำการวิงวอนให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงให้คู่กรณีนั้นยินยอมที่จะอภัย ให้แก่ท่านในวันกิยามะห์ และจงทำความดีให้มากๆเพื่อความดีนั้น จะถูกนำไปชดเชย แก่คู่กรณีของเราวันกิยามะห์ และทำการหมั่นขออภัยโทษแก่บรรดาพี่น้องมุสลิมของเราที่เราได้ละเมิด ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ฮักกุลอาดัมเป็นเรื่องใหญ่มาก คนเราอยากเตาบะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เตาบะห์ไม่ได้ อัลลอฮฺตะอาลาไม่อภัยโทษให้ ก็เนื่องจากว่าไปติดในเรื่องของสิทธิฮักกุลอาดัม รอมฎอนใกล้จะมาถึงนะครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราจะต้อง ต้อนรับรอมฎอน ด้วยกับหัวใจที่ไม่มีบาป อะกูลิกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมวะลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม